ดีค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเตยจะมาแนะนำวิธีการเก็บขอบปากกระเป๋านะคะของสำหรับตัว EP 62 ที่เตยเคยมีการปรับขนาดมานะคะอันนี้ก็จะเป็นนะคะของ ลายตรงพื้นกระเป๋าค่ะก้นกระเป๋าก็จะถักนะคะเป็นโซ่ซึ่งใบนี้เตยจะทำโซ่ทั้งหมดอยู่ที่22โซ่ค่ะแล้วก็ส่วนช่วงของการถักตรงนี้นะคะขึ้นมาทั้งหมดจะอยู่ที่นับเฉพาะตัวที่เป็น FY กันนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 แถวแบบนี้นะคะทีนี้ในส่วนของการเก็บขอบปากกระเป๋าค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เตยใน EP 62 เตยจะใช้เป็นการเย็บบนทีนี้เตยมาเจอถ้าทำแบบนี้ค่ะมันจะเป็นการเก็บขอบปากกระเป๋าได้แน่นขึ้นก็เลยจะขอมาแนะนำให้เป็นแบบนี้นะคะส่วนในตัวของรายละเอียดการถักตัวกระเป๋าค่ะก็ดูจาก EP 62 ได้เลยนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาเริ่มต้นกันนะคะ แล้วก็การเริ่มต้นค่ะพอเราเก็บตรงนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะก็ขึ้นต้นโซ่1ค่ะ แล้วก็ถัก X ถอยหลังไป ใส่เข้ามาในช่องนี้นะคะ เพราะว่าปกติพอเวลาเราถักใช่ไหมคะเก็บขอบเสร็จเราก็จะวนไปข้างหน้าแบบนี้แต่นี้ค่ะเราจะเป็นการถัก X ถอยหลังนะคะ นี่ก็ใส่มาในช่องนี้ แล้วก็ดึงคือมันจะดึงยากนิดนึงเพราะว่าเหมือนเชือกมันจะพันเป็นเกลียวกันอยู่นะคะนี่ก็ถอยมาช่องนี้ ไม่ต้องพันอะไรนะคะแค่เอาโซ่ลงไปอย่างนี้เลย สักครู่นะคะ นี่ แล้วก็ อันนี้ค่ะเราสามารถถักวนกันไปนะคะทั้งแถวได้เลยค่ะ พอหลังจากที่เราถัก วนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาถักในตัวของที่เป็นสายตะขาบแต่ในตัวของสายตะขาบค่ะเตยจะถักเป็น เส้นแล้วก็นำมาเย็บแยกติดกันนะคะ ซึ่งวิธีการถักสายตะขาบค่ะเตยได้เคยมีการทำคลิปลงเอาไว้ให้ก่อนหน้านี้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะดังนั้นตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเตยจะขอถักวนกันไปทั้งแถวก่อนนะคะเพราะว่า มันจะเป็นการถักแบบเดียวกันแบบนี้วนไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักมาระยะหนึ่งแล้วนะคะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ด้านใน นี่มันก็จะเก็บขอบได้แน่นขึ้นกว่าเดิมนะคะทีนี้จะแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงตรงเวลาที่ เราถักใช่ไหมคะตรงนี้สังเกตตรงเชือกค่ะ ให้มันอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ จังหวะที่ดึงค่ะให้เหมือนหางเชือกอะค่ะมาอยู่ตรงด้านหน้านี้นะคะ มันก็จะเรียงกันเฉียงไปเรื่อยๆนะคะแบบนี้ เพราะถ้าในกรณีที่ว่าเราไม่ให้มันมีอยู่ตรงด้านหน้าแบบนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเตยจะทำให้ดูว่ามันจะขึ้นมาเป็นเหมือนแบบ ปมเชือกนูนๆค่ะ ถ้าเราดึงไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงมาเลย เนี่ยค่ะ มันจะกลายเป็นเหมือนแบบ เหมือนมันเป็นปมใหญ่ๆ แล้วก็ ลายมันจะไม่เหมือนกันกับข้างอื่น สังเกตดูนะคะ นี่เดี๋ยวพอเราใส่ไปปุ๊บ มันจะกลายเป็นเหมือนแบบ นี่ลักษณะมันจะกลายเป็นปมแบบนี้ไม่เหมือนกัน ดังนั้นค่ะ ก็คือเวลาที่ เรากดเข้าไปตรงนี้ ให้ปลายเชือกอยู่ระหว่างแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วดึงขึ้นมา แล้วก็ ให้หางเชือกอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึง เพื่อที่ว่ามันจะได้เฉียงไปตามลายแบบนี้นะคะ สังเกตดูเตยจะให้มันมาอยู่ตรงด้านหน้าแบบนี้นะคะ ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวเตยก็จะขอถักวนกันไปก่อนนะคะ จนมาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเตยจะมาแนะนำวิธีการเก็บปลายเชือกกันนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลายมันก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ ดูว่าก็จะเรียบร้อยกว่าเดิมด้วยนะคะ ทีนี้มาถึงตรงนี้ค่ะ เตยจะทำนะคะ มาถึงตรงที่เป็นของช่องสุดท้ายเลย ทั้งตัวที่มันเป็นของตรงจุดที่เราเริ่ม ตอนที่เราเก็บงานของแต่ละแถวนะคะ อันนี้เตยก็จะทำมาใส่ในช่องนี้เลยเหมือนกันค่ะ พอช่องสุดท้ายปุ๊บ เตยก็จะดึงเก็บแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นค่ะ ตรงช่วงนี้เราก็จะเก็บปลายเชือกนะคะ ก็จะใช้เป็นวิธีการแบบนี้ค่ะ เตยจะดึงขึ้นมาข้างหน้าก่อนนะคะ และหลังจากนั้นเราก็สอดปลายเชือกนะคะ ไปแต่ละ ช่องเพื่อที่จะเก็บปลายเชือกของเราเองได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะสอดเก็บปลายเชือกไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ไปถักสายตะขาบนะคะ เพื่อที่จะเอามาเย็บติด กับตัวของกระเป๋าตรงนี้กันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ วิธีการถักในตัวของขอบกระเป๋าแบบใหม่กันนะคะ ก็สามารถนะคะกดติดตามไว้ที่ YouTube เตยแอนเที่ยวถักไปเรื่อย ส่วนเชือกร่มค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจของคือดีแฮนด์เมดนะคะ ใน TikTok ก็จะเป็นชื่อช่องคือดีแฮนด์เมดเลยเหมือนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ